สวัสดีครับ วันนี้เราก็ <laughs> มาอยู่กับช่างเอซังนะครับ พอดีเราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เราก็จะมาเช็คระบบไฟกันนะครับ แล้วก็คันนี้น่าจะเอาจอดไว้นี่ก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาไปทำสีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูนะครับว่าคันนี้จะ ทำสีอะไร ก็ ต้องรอดูกันนะครับ
ประหยัดได้5 โลลิตรเองอะ
ครับวิ่งประหยัดมากเลยนะคันนี้วิ่งมาจาก นครศรีธรรมราชอ่ะ700กว่าโลนะครับ เติมน้ำมันไป 3,000 กว่าบาทนะ น่าจะประมาณ 3,500 นะ น่าจะได้อยู่นะครับ โคตรประหยัด แล้วก็ ผมก็ได้ขับมาด้วยนะครับ ระบบเกียร์นี่คือ smooth มากเลยนะครับ 16 เกียร์ ZF Auto โอ้ ผมเพิ่งรู้นะว่ามัน การ เข้าเกียร์การอะไรเนี่ยมันต่อเกียร์นี่ต่อได้เนียนนะครับ แล้วมันก็เข้าเองคำนวณอะไรเองของมันหมดนะครับ เดี๋ยวพอดี ก็ช่างจะมาสแกนให้ด้วยนะครับ ว่าติดรหัสอะไรนะครับ นี่รอยแอดบูรอยเขาปลดไปแล้วเนี่ย ถอดปลั๊กด้วย อะไร
ขึ้นไปดูกัน
ติดรหัสอะไรครับ เยอะเลยใช่ไหม
ก็ไม่เยอะครับลองขึ้นครับ
ไม่เยอะใช่ไหม อ๋อเห็นช่างบอกมีติดรหัสด้วยนะ
ระบบเทอร์โบ
ใช่ไหม
overboost
อ๋อบูทเกิน
อดีต
แล้วแก้หรือยัง
ยังเลย
ก็มี อดีตนะครับ P O P0234 ระบบ เทอร์โบ Overboost ออโต้ เกียร์ออโต้ โอ้ขาหลายตัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองกดดู เลื่อนดูก่อน โอเค ติดตัวเดียวเหรอ
ถามจังวิว
นี่ระบบเกียร์เขานะครับ ผมก็ขับมาเองอะขับมากับช่างอ้วน2 คน
ปัจจุบันไม่มี
เดี๋ยวให้พี่เขาดูด้วย เดี๋ยวผมจะลงดูแล้วข้างรถก่อน ติดตัวเดียวเหรอพี่
ครับผม
เทอร์โบตัวเดียว
ครับ ตัวนี้เป็นกล่องข้างเครื่องเนาะรุ่นนี้
มันมี รู้สึกมันจะมีตอน บางทีจอดสตาร์ทเครื่องไว้อยู่มันเริ่มเร่งขึ้นอะ
อ๋อครับเพราะตัวนี้เป็น
เร่งขึ้นเอง
VNT เทอร์โบไฟฟ้า
ใช่
ของข้างเครื่องตัวใหม่โอเคครับ
เดี๋ยวพี่เคลียร์แล้วกัน
ครับผม
ก็คันนี้น่าจะ เอาเข้าไปทำสีที่ไหนป๋า
ช่างออฟ
ช่างออฟนะครับน่าจะเข้าไปทำสีที่ช่างออฟนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นสีอะไรกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูระบบเพลาเขาอีกทีหนึ่ง ระบบถุงลมช่วยนะดูกลางวันเนี่ย มันจะเป็นแหนบมาอย่างนี้นะเนี่ยทุกคนดูมันจะเป็นแหนบมาอย่างนี้ ปึ๊บแล้วจะโค้งลงตรงนี้โค้งลงตรงนี้ โค้งลงมาเสร็จ เนี่ยพอโค้งพอแหนบมันโค้งลงมาเสร็จมันจะเป็นถุงลมตรงนี้เนี่ยเป็นถุงลมตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูแบบนี้ดีกว่าเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนาะ เนี่ยเห็นแหนบไหมที่มันโค้งอ่ะ อะไรแล้วมาตัวนี้ ถุงลมปรับสูงได้นะ ถ้าเวลาเราวิ่งมันจะสูงเลย มันจะสูงมันจะเด้งมันจะนิ่มนะครับ แล้วก็พอผมมาถึงผมก็กดปรับลงมา ก็ถ้าเกิดเรา ต่อลูกอ่ะ พอเราต่อลูกพอมันมีน้ำหนักอ่ะตัวเนี้ยมันจะรับพอมันกดมันจะเติมลมเข้าไปเองนะครับ น้ำหนักกดเท่าไหร่ก็จะเติมลมเข้าไปเท่านั้นนะครับ น่าจะอย่างนั้นนะนี่น่าจะเป็นตัวคุมตัวนี้นะ เนี่ยเห็นไหมมีแกนรับน้ำหนักตัวนี้ นี่นะตัวนี้ตัวรับน้ำหนักนะ พอรับเสร็จก็รู้ว่าต่อลูกแล้วก็ตัวนี้น่าจะเติมลมเข้าไป ถุงลมสี่ลูก ถุงลมสี่ลูก ไอตัวหน้าก็เหมือนกันนะเนี่ยแต่เขาส่งคัสซีอะไรสวยกิ๊บหมดนะครับเนี่ย จะเป็นระบบเหมือนกัน เห็นไหม แอดบูตัวนี้เขาปิดไปหมดแล้ว ก็รู้สึกน่าจะติด เทอร์โบ over boost น่าจะ boost เกินหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่กล่องข้างเครื่องนะครับ E13 กล่องข้างเครื่องนี่ EGR ครับ ระบบลม สายไฟเต็มไปหมด เกียร์ไม่ต้องพูดถึงนะ ผมขับมาแล้ว700กิโล รถเก๋งดีๆนี่เองนะครับ อยากให้ดู ตัวนี้น่าจะเป็นน้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไปเลี้ยงเกียร์นะ นี่นะเกียร์ระบบเกียร์เขา ทันสมัยมากนะครับเกียร์ตัวเนี้ย ABS อะไรก็ยังอยู่หมดนี่มีเซ็นเซอร์ถ้อยเสียด้วยนะ ก็ได้ล้ออะไรมาอย่างที่ว่านะ นี่นะครับระบบ อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะ แหนบ มาฟืบแล้วก็ทำโค้งลงโค้งลงไปเสร็จก็เป็นถุงลมรับ ก็จะประมาณนี้แหละ นี่แหละครับเขาเรียกแท้ทั้งลำแต่คันนี้ได้มาราคาไม่แพงนะ มันน่าจะเป็นจังหวะแล้วก็โอกาสด้วยนะครับ หาไม่ได้นะราคาแบบเนี้ย คือ เขาน่าจะซื้อรถใหม่ทั้งหมดนะ แล้วก็คันนี้น่าจะจอดไม่ได้ใช้นะครับ น่าเหมือน ว่าเขาจะซื้ออะไรอะลูก แม่ลูกแม่ลูก พวกนี้ก็เป็นพวกน้ำมันนี่นะ อะไร ฮะ เกียร์ติดด้วยเหรอ ฮะ
ตัวนี้เป็นเกียร์
ติด
ZF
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 อ่ะเดี๋ยวให้ไปดู เกียร์ติดรหัสอะไรอีก เนี่ยเวลาของผมมันไม่สแกนเลย
ใจเย็นๆครับของเอซัง
ใจเย็น
ของหัวหน้าที่หลังก็ได้
นี่นะครับแล้วเกียร์ก็ติดไป3ตัวนะครับ
ไปกระท่อม
เป็น ZF เนี่ยเห็นไหม AMT
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
มีรหัส
เอ้า
ติดไป3ตัวความผิดพลาดอะไรเนี่ย เลื่อนตรงนี้ข้างล่างนั่นแหละ
พี่ลองลบดูก็ได้ครับนะ
ความผิดพลาดปกติ ล้มเหลว โอเคโอเค
ลบเลยใช่ไหมครับ
เอาแค่นี้ก่อน
ลองลบดู
ลบทั้งหมด
นี่เป็นเครื่องมือแท้นะครับตัวนี้เป็นเดนโซ่นะครับเนี่ย เป็นเครื่องมือแท้ศูนย์นะ
ลบทั้งหมด เข้าเกียร์ไม่ได้อีกลบแล้ว
<laughs>
โอเค
ต้องเอาไปลองวิ่งดูแล้วมั้งไงนะ
ถูกลบแล้วอ้าวโอเคครับไม่มีติดแล้วทีนี้
อ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับก็มีติดเทอร์โบ แล้วก็เกียร์3ตัว อ่ะโอเค เอาให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราลองลบเกียร์แล้วจะไปลองมันต้องลองวิ่งดูว่ามันจะฟ้องอีกไหมใช่ไหม อ่ะโอเคสวัสดีครับ แล้วก็ ฝากติดตามด้วยครับเข้ามาดูด้วยไลค์แชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ